แก้วแก้วก็บอกแก้วก็เอาครับเอาต่อ
ไม่ได้ตื่นหรอกดิ
ไม่ได้ตื่นเลยตอนนี้หลับอยู่ครับสมมุติว่าฝันไป ลงข้างนู้นได้ไหม เอานี่แหละมันดีแล้ว ถ้าจะไปยากอยู่เนาะ เฮ้ยไปได้เฮ้ยไปได้เฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยมาอยู่ เฮ้ยได้ได้ได้ ได้ได้ได้ เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยได้ เฮ้ย เฮ้ยอย่างนั้นไหมเฮ้ย โอ้ยใครมาตีกับปุ๊กไว้คักเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไปได้เฮ้ย อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวอย่าทำเละหลายสงสารกูเดิง พลังหมูน้อย จ้างเลยดิ เฮ้ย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 ไปได้เฮ้ยขึ้นมาหลายเลย มาแล้วครับมาครับ รอบมันมาครับ เฮ้ยอีกนิดหนึ่งนี่
เจ๊ไล่เขาอีก
แกไล่ แกไล่ใคร
เจ๊ไล่เขาอีก
หนาไปหมดแล้ว
เออ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เกือบมิดครับเกือบมิด
นี่นี่นี่
เสียงสูงกวนๆดิ
ยกเลยยกล้อหนาไปกล้วยนี่ได้ไหม
ครับ เออ เฮ้ยแบนเบิร์ดแล้ว ตัดพึบเลย
เปิดไม่เรา เปิดทั้งหนาเปิดทั้งหนา
อ๋อขึ้นแล้วไป ลุยต่อไป โจ้ไม่ใช่พี่ดึงแล้วใช่พี่ดึง ไปจับมือพี่นี่ จับมันบอลดึงเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันเล่นน้ำนี่
เดี๋ยวจะลองให้พี่เก๋ลองมานี่
น้องเติมน้ำกันไหมเนี่ยเล่นน้ำก็ได้
โอ้ย
เออไปค่ะ
ลึกพูด ตรงไหมเนี่ย ไปไป ไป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 เออ เฮ้ย ไอ้ เอ้ย มานี่ตรง สำคัญมันจมตรงนี้ดิ
จมหมดนั่นก่อน
เอ้ย เป็นไงเส้นทางกัน เฮ้ยแต่ว่าเขามาได้อยู่ นี่นางฝั่งนี่
ทำไมเข้ามาได้ก่อนเกี่ยวหรอก
พี่เกียร์มานี่ แกปีนมาขังนี้ แล้วดึงขึ้นมาขังเราตรง
ขอลงทุนใส่เขาเป็นไรดอกทำใจเราเพื่อนเรา เดี๋ยวช่วยกันก่อน เว้ยชอบใจแล้วขึ้นแล้ว เห็นไหมครับดูสภาพเดี๋ยว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วหาเลนใหม่ครับหาเลนใหม่ ถ่ายแต่เขาหรอกตัวเจ้าของเองจะไม่ถ่ายหรอก โอ้เพื่อน เราต้องการมาเล่นวันเดียวนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เขาเรียกหนองอะไรเนี่ย เขาเรียกหนองอะไร หนองกระโยยหนองกระโยยหาเอ้ยคันดักเบิดเลยกู โอ้สุดยอดครับทำไมเก่งจังเก่งจังอ่ะ <laughs> จิกซอครับจิกซออีกแล้วจิกซอครับ จิกซออีกแล้วครับ อะไรเฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เดี๋ยว
ยกความร้อนหัวหนาน่ะปล่อยขาที่ยกล้อหัวหนาน่ะ
เออ
ไอ้ให้เจ๊เขา
โอ้ไม่ เดี๋ยวท่านก็จะไม่รอดอยู่แต่กินดินเต็มปากเลย
ยกล้อหัวหนาเนี่ย
นู่น ลงมาเลยลงมาเลย ไปเลยส่งเลย
ขึ้น
ขึ้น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 
นั่งครับ
นั่งขับส่งเลย
แทบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วจิกซอไปได้ครับไปได้แล้วครับ โอ้เฮ้ยมึงไปลงทำไมตรงนั้น
ลงไปถึงหล่อตายเลยแล้วกัน
เฮ้ยกันด้วยเฮ้ย มานี่ครับ ทางนั้นมันหนีไว้แล้วครับเหลือทางนี้ คันน้อยไม่ต้องห่วง
ยกหนาไปเลยยกหนาเลยเลย ยกหนาเลยเนี่ย
มาล้อขังล้อขัง นำโชคครับ <laughs> นำโชคครับ
พอเดี๋ยวหาตัวไปก่อนหาตัวไปก่อนเดี๋ยวมันจม
ใหญ่หนามันจมไหล เดี๋ยว
เข้าขาเลย
โอ้สุดยอดครับ เฮ้ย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  โอ้ ไปแล้วไปแล้วปากไป อะไร
ได้พอตัว
เดี๋ยว เอาลองสายจวดครับสายจวด เฮ้ย เอาลุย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  เริ่มเริ่มเริ่ม เฮ้ย โอ้ เป็นไรครับเป็นไรครับ นี่ครับอย่า อย่ามันยัด โอ้ CB ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย รถแมงไหนครับ นะครับอาบน้ำครับเล่นขี่โคลนเราก็ต้องอาบน้ำแล้วครับ มา โอ้ยคันไข่หมดเลย มามามา เอาลุยลุยลุย โอ้ยคันถึงไข่เลย นั่งอย่างนี้ก่อนโอ้ คันไข่ โอ้ยมันเหลือคันเดียวเลยเนาะเหลือคันเดียวขอผู้ช่วยหน่อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ ว่าคันจริง อย่างคันเลย มีใครตำแยมาโรยไหมนี่ คนออกตั้งนานอ่ะมีใครตำแยโรยให้ดิ เฮ้ยช่วยเรื่องเอ้ยช่วยเรื่อง กลับบ้านเด้อ นี่แหละดูแลทางนู้นอ้อมไปแล้วนู่น